Why do I come here? Mm-hmm. Well, I've been coming here for two years and, and a few months, and uh, so I know all the, the hard work that Pinum and Pisao put on the farm, and everything is clean, and it's a beautiful place, and I want to support local food. So I come and get my eggs here. And uh, today I came to get um, souvenirs for some friends that are leaving. I think it's a great way to, to bring something back home.
เกาะพะงันมีสภาพภูมิประเทศเป็นเกาะมีทั้งภูเขาที่ราบและชายทะเล ซึ่งยังมีความอุดมสมบูรณ์ ณ ที่แห่งนี้บ้านเลขที่ หนึ่งศูนย์หนึ่งทับสองสองเจ็ด หมู่ที่หนึ่ง ตำบลเกาะพะงัน อำเภอเกาะพะงัน มีป้ายเขียนไว้ว่าไร่เตียวิเศษ มองไปข้างในจะเห็นกิจกรรมต่างๆมากมายที่สร้างความแปลกตาตื่นใจให้กับผู้เข้าไปเยี่ยมชม โดยมีนางสาวดวงเด่นเตียวิเศษเจ้าของไร่ ผู้ได้รับคัดเลือกให้เป็นสปก.เครือข่ายดีเด่นด้านปศุสัตว์ระดับจังหวัดสุราษฎร์ธานีและเขตแปด โดยที่ไร่เตียวิเศษแห่งนี้ได้มีการปลูกพืชหลากหลายชนิด มีการเลี้ยงไก่ไข่แบบอินทรีย์ เลี้ยงปลา มีการแปรรูปผลผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆหลายชนิด ฐานไก่อารมณ์ดี ฐานการแปรรูปผลผลิตผลิตภัณฑ์ต่างๆมากมาย ซึ่งตรงกับที่ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ส่งเสริมการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้ การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หรือสผก.เพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการเกษตรของชุมชน เป็นเครื่องมือหนึ่งในการส่งเสริมการเกษตร โดยเน้นการเรียนรู้จากเกษตรกรต้นแบบที่ประสบความสำเร็จในการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร
ค่ะ ดิฉันนางสาวดวงเด่นเตียวิเศษนะคะ เป็นศูนย์เครือข่ายสวกดีเด่น ด้านปศุสัตว์ระดับจังหวัดและระดับเขตค่ะ ที่นี่นะคะจุดเด่นก็คือมีฐานเรียนรู้การเลี้ยงไก่ไข่อารมณ์ดีนะคะ เราเลี้ยงไก่ไข่แบบอินทรีย์ค่ะ เราให้ กินผักนะคะ แล้วก็ เป็น watercress นะคะ เป็นผักตบชวานะคะ แล้วก็เราทำอาหารนะคะ ให้ไก่กินนะคะ โดยที่ใช้ ผลวัตถุดิบในไร่นะคะ แล้วก็ จุดเด่นก็คือเราใช้ตัวน้ำส้มพันไม้นะคะน้ำหมักชีวภาพเป็นส่วนผสม ในอาหารนะคะ เพื่อช่วยในเรื่องให้ไก่ท้องไม่เสียขี้ไม่เหม็นนะคะ แล้วก็ไก่ สุขภาพดีนะคะ นอกจากนี้เรายังมีฐานเรียนรู้อื่นๆนะคะ ในไร่อีกนะคะ ก็คือจะมีฐานเรียนรู้นะคะ การทำผลิตถ่านชีวมวลนะคะ กลั่นน้ำส้มพันไม้ ซึ่งอันนี้ค่ะเป็นปัจจัยสำคัญเลยค่ะ ที่นำมาใช้เป็นส่วนผสมนะคะ ตัวน้ำส้มพันไม้นะคะ ให้ไก่กินนะคะ เราใช้ก็คือผสมน้ำให้ไก่กิน แล้วก็ผสมในอาหารที่เราทำนะคะ เพื่อช่วยให้ไก่ มีสุขภาพดีนะคะ แล้วก็เรายังได้ ผลผลิตจากไก่โดยที่ไก่นะคะ เรานำหญ้าแห้งใบไม้แห้งทอมะพร้าวแห้งใส่ในเล้าไก่ค่ะ ให้ไก่ ทำ ปุ๋ยหมักให้เรานะคะ เป็นปุ๋ยหมัก ที่มีคุณภาพนะคะ เราจะให้ไก่ช่วยทำปุ๋ยหมักให้เราหกเดือนหลังจากนั้น เรา นำออกมาตาก หนึ่งเดือนนะคะ เราใช้ในฟาร์มนะคะ เราลดต้นทุนนะคะ สามารถลดทุน ปุ๋ยหมักโดยที่เราไม่ต้องซื้อปุ๋ยจากภายนอกนะคะ มาใช้ในฟาร์มนะคะ แล้วก็ ที่ผลิต น้ำหมักผลไม้สดนะคะ ตัวนี้เป็น ส่วนผสมหลักนะคะ ในการทำผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่นน้ำยาล้างจาน น้ำยาล้างมือ น้ำยาล้างห้องน้ำนะคะ น้ำยาซักผ้านะคะ มีช่องทางการจำหน่ายนะคะ ของเราก็จะมีช่องทางการจำหน่ายทาง ทางเฟซบุ๊กนะคะ แล้วของตัวดิฉันเองนะคะ แล้วก็ทางเพจ Facebook นะคะ แล้วก็ทาง ไลน์ นะคะ แล้วตอนนี้เรา ให้ลูกค้าติดต่อเราทาง WhatsApp ด้วยค่ะ
การเพิ่มผลผลิต การลดต้นทุนการผลิต การพัฒนาคุณภาพ และการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการผลิต ภายใต้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีการใช้กระบวนการเรียนรู้กับเกษตรกรเจ้าของศูนย์ ในลักษณะของเกษตรกรสอนเกษตรกร และเป็นจุดให้บริการข้อมูลข่าวสาร และบริการด้านการเกษตรต่างๆ ให้เกษตรกร เจ้าหน้าที่ และผู้ที่สนใจทั่วไป โดยกรมปศุสัตว์ได้ร่วมดำเนินการดังกล่าวมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบันนี้ ทั้งในส่วนของศูนย์สพกหลัก และศูนย์เครือข่ายสพกด้านปศุสัตว์ กิจกรรมดำเนินงานที่สำคัญได้แก่ การจัดตั้งฐานเรียนรู้ การพัฒนา และปรับปรุงฐานเรียนรู้ การสร้างศูนย์เครือข่ายสพกด้านปศุสัตว์ ความมั่นคงทางอาหารสร้างได้ คุณดวงเด่นเตียวิเศษกล่าวทิ้งท้ายว่า พี่อยากเห็นคนบนเกาะพะงันและทุกคนได้กินไข่ไก่แบบไม่มีสารเคมี แม้ว่าอาจจะใช้เวลา สองสาม วันในการรอไก่จะออกไข่ แต่ท้ายที่สุดแล้วมันคุ้มมากๆ เพราะมันปลอดสารพิษจริงๆ